แมลงวันทองก็คือแมลงที่เป็นศัตรูของผลไม้นะครับเป็นปัญหาของชาวสวนเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำลายในช่วงระยะที่ผลกำลังจะสุก ซึ่งถ้าเกิดแมลงวันทองเข้าไปวางไข่นะครับเขาจะทำให้ผลไม้หรือพริก หรือพวกพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่เราทานผลเนี่ยเน่าเสีย ซึ่งในวันนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการกำจัดที่ง่าย แล้วก็ใช้งบประมาณน้อย สามารถใช้ได้นานสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมแผ่นกาวดักแมลงวันทองก่อน หลังจากที่เราแกะออกเรียบร้อย เราก็จะทำการเย็บด้วยลวดเย็บกระดาษ เย็บประมาณ 2-3 ครั้งก็พอ เราจะกลับด้านเอากาวออกมาด้านนอก จากนั้นเราก็จะใช้ลวดเป็นที่แขวนนะครับ เราจะใส่เข้ามาแล้วก็พับลวดขึ้นมา ต่อไปเราจะใช้กระเพราใส่ลงไปข้างใน ซึ่งก่อนใส่นะครับ เราควรที่จะขยี้เพื่อให้กระเพราเนี่ยส่งกลิ่นได้ดีขึ้น จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในกลวยที่เป็นแผ่นกาวเราจะได้ในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะนำมาแขวนไว้ต้นพุทราเพราะว่าช่วงนี้พุทรากำลังโตแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของแมลงวันทองมารบกวน ตัวอย่างแผ่นนี้เราทำเมื่อ 4 วันที่แล้ว ซึ่งลักษณะการติดของแมลงวันทองกับแผ่นกาวดักแมลงวันเขาจะติดแน่นเลยเขาจะไม่หลุดตัวนี้ก็คือเขาจะแห้งตายไปเลย เทคนิคการทำกับดักแมลงวันทองเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำกับดักแมลงวันทองอย่างง่ายนะครับ แมลงวันทองก็คือแมลงที่เป็นศัตรูของผลไม้นะครับเป็นปัญหาของชาวสวนเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำลายในช่วงระยะที่ผลกำลังจะสุกจะเป็นพวกสวนพุทราสวนมะม่วงสวนฝรั่งรวมไปถึงคนที่ทำสวนพริกด้วยแมลงวันทองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำลายและก็วางไข่ได้ ตัวแมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าแมลงวันทั่วไป ซึ่งถ้าเกิดแมลงวันทองเข้าไปวางไข่นะครับเขาจะทำให้ผลไม้หรือพริก หรือพวกพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่เราทานผลเนี่ยเน่าเสีย ก็คือเราไม่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นแล้วมันจึงมีความจำเป็นอย่างมากในการกำจัดแมลงวันทอง ซึ่งในวันนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการกำจัดที่ง่าย แล้วก็ใช้งบประมาณน้อย สามารถใช้ได้นาน สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือแผ่นกาวดักแมลงวัน ซึ่งเราจะใช้เป็นแผ่นกาวดักแมลงวันทั่วไป แล้วก็จะมีลวดเอาไว้แขวนนะครับกระเพราตัวที่ล่อแมลงวันทอง สาเหตุที่เราใช้เป็นกระเพราเพื่อที่จะล่อแมลงวันทอง เพราะว่ากระเพราเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นฟีโรโมนของแมลงวันทอง เมื่อเพศผู้เขาได้กลิ่นแล้วก็จะมา ซึ่งเราจะใช้กระเพราเป็นตัวล่อนะครับสำหรับแมลงวันทองเพศผู้ หลังจากที่เพศผู้เริ่มมาแล้วนะครับ เพศเมียก็จะตามมาเขาก็จะติดด้วยกันทั้งสองเพศเลย สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมแผ่นกาวดักแมลงวันทองก่อน ตัวแผ่นกาวดักแมลงวันทองนะครับ ให้เราแกะออก ซึ่งข้างในจะเป็นกาวที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราแกะออกเรียบร้อย เราก็จะทำการเย็บด้วยลวดเย็บกระดาษ เย็บประมาณ 2-3 ครั้งก็พอ เราจะกลับด้านเอากาวออกมาด้านนอกครับ หลังจากที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีช่องว่าง ตัวนี้จะเป็นกรวยนะครับ เพื่อที่จะใส่กระเพราลงไปข้างใน แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นฐานเพื่อที่จะไม่ให้กระเพราหลุดออกไป จากนั้นเราก็จะใช้ลวดเป็นที่แขวนนะครับ เราจะใส่เข้ามาแล้วก็พับลวดขึ้นมาทำง่ายๆ ซึ่งเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ เสร็จขั้นตอนในการทำต่อไปเราจะใช้กระเพราใช้ประมาณ 3-4 ยอดก็ได้ใส่ลงไปข้างใน เพื่อที่จะให้เขาส่งกลิ่น เพื่อที่จะล่อพวกแมลงวันทอง ซึ่งก่อนใส่นะครับ เราควรที่จะขยี้เพื่อให้กระเพราเนี่ยส่งกลิ่นได้ดีขึ้น จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในกลวยที่เป็นแผ่นกาวเรา ซึ่งเราจะได้ในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับ เมื่อเราใส่กะเพราเรียบร้อยให้เรานำไปแขวนไว้บริเวณที่เป็นสวนผลไม้ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะนำมาแขวนไว้ต้นพุทราเพราะว่าช่วงนี้พุทรากำลังโตแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของแมลงวันทองมารบกวนนะครับเราควรที่จะนำไปแขวนไว้ในที่ร่ม ซึ่งพยายามอย่าให้โดนแดดเพราะว่ากะเพราเนี่ยเขาจะแห้งเร็ว เมื่อเขาแห้งเขาจะไม่มีกลิ่นครับหลังจากที่เราแขวนไว้ไม่นานแมลงวันทองก็จะเริ่มมาติดแผ่นกาวแล้วนะครับเมื่อเขาได้กลิ่นเนี่ยเขาจะมาเลย การแขวนนะครับเราจะแขวนไว้หลาย ๆ จุดในบริเวณสวนของเราก็คือห่างกันตั้งแต่ 5 เมตร 10 เมตร ก็คือสามารถที่จะควบคุมพวกแมลงวันทองได้ทั้งสวนเลย หรือถ้าเกิดสวนไหนมีพวกแมลงวันทองระบาดมาก เราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนแผ่นกาวได้นะครับ ตัวอย่างแผ่นนี้เราทำเมื่อ 4 วันที่แล้ว ซึ่งลักษณะการติดของแมลงวันทองกับแผ่นกาวดักแมลงวันเขาจะติดแน่นเลยเขาจะไม่หลุดตัวนี้ก็คือเขาจะแห้งตายไปเลย ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันกับพวกแมลงวันทั่วไป ครับสำหรับตัวนี้ก็ทำ4วันเช่นเดียวกัน จะมีพวกแมลงวันทองเนี่ยมาติดเยอะแล้ว ก็คือเราสามารถที่จะกำจัดแมลงวันทองได้เป็นส่วนมากเลย สูตรนี้สามารถที่จะเปลี่ยนกะเพราได้ 4 วันต่อ 1 ครั้ง แล้วก็แผ่นกาวเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นานเป็นเดือน หรือถ้าเกิดโดนฝนกาวเขาจะเสื่อมสภาพ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่สำหรับการใช้งานวิธีนี้นะครับ สามารถที่จะกำจัดแมลงวันทอง โดยใช้กะเพราล่อ หรือจะเป็นพวกแมลงวันก็สามารถที่จะกำจัดได้ รวมไปถึงพวกแมลงหวี่แมลงหวี่ขาวที่มีอยู่ในสวนของเรา ไม่ว่าจะเป็นแมลงชนิดไหนนะครับ เป็นแมลงชนิดที่เป็นแมลงขนาดเล็กเป็นแมลงศัตรูพืชเนี่ยถ้าเกิดเขามาติดเนี่ยเขาก็จะตายเช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะใช้วิธีนี้กำจัดได้เลย ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ เทคนิคการกำจัดแมลงวันทองเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ทำได้ง่าย เห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดปัญหาในเรื่องของแมลงวันทองได้ ซึ่งเทคนิคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดการพึ่งพาสารเคมีลงไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการกำจัดแมลงวันทองสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองใช้งานดูได้ เทคนิคการทำกับดักแมลงวันทองเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ